พระเอกหนุ่มคนดัง ผันตัวไปเป็นชาวสวน คนแห่ชื่นชมและขอซื้อเพียบค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงช่องดังที่มากฝีมือ และเป็นถึงพระเอกแถวหน้าของช่อง อย่างมิกทองระย้า ที่ในตอนนี้ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจที่บ้านสวนทำการเกษตร ปลูกพืชผักไว้ที่เขาใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นหนุ่มมิกได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่ารับผักหรือรับรักดีครับบอกได้เลยว่าเป็นพระเอกอีกคนที่ในตอนนี้หันไปทำเกษตรปลูกผักค่ะ เรียกได้ว่าท่ามกลางบรรดาแฟนคลับนั้นเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบค่ะ